เปิดซุ้งค่ะพี่น้องประเทศอะไรเฮาคามาด้วยนาซึกปางตึกลอยตีเมืองเจลันซึกมาแลที่ไหนตึกกันหาวเฮียง มองม่านเขาเอาฮือมีเสดโลฮัม ตีเลยว่าที่ไหนเขามีลองลู่ตาย หมัดเจ็บตั้งนำเลยทั้งหลาย เมื่อได้อันเฮาขาหันตัวตายได้ สิบสามก็อันมันเอามาจู้กัน เจียนย้ายขับเสดป้อเขียบหางวิดีโอต่างไว้ ลองในย้อนว่าซึกมานอยู่ภายกอง ภายอ่องเป้อยู่เหนือกลางหาวเสดยื้อลงมา ญาใส่จุ้มซึกเทียนไอเขามีลองมาตาย เทียนไอเขาใจลายหนกตือเสดยื้อซึกมันตีเจลั่นลอยเตเมืองใน มันอ่ำใจปึงกันแต่ได้หุบซิมไหล เทียนไอเขา หลีใจลายมกยื้อห้าเปียบตึกห้าเปิดตังจึงนั้นเอาไว้ ใจลายหนกตือ อยู่ไกลๆอยู่จำจำเสียได้อ่านโหลอ่านโหนดจึงนั้นเอาไว้จุงจันเอาข้าวมันหึงกว่าเจ้าไหน คือเดซิมเลยคือเดเป้เลยมองมันเขา ย้อนเขามีฮือหมินเข้ามาจอยตึกเมื่อน่ะบิดาเฮาขาหันเอาไว้ กับในแด้ ลองตายนั่น ดังนำได้ทั้งหลาย ยุ่มยาว่าหลายๆก็ได้หันเยอะรายการก็เด็มเอามาลงนี่ย้อนว่ามันห่างให้ตายสื่อหมากมืออยู่เซ็งจึงนั้นเอาไว้ กวนดีเจลานได้ ยังไล่หู้ข่าวว่าเทียนไอเขามีลองหมัดตั้งนำได้ทั้งหลายเทียงลูกกวน ปอเฮาขาดด้วย นาซึกตีในปีน้องทั้งหลาย ห้ำกันดังวัน เมื่อว่า วายวัน สามโมงปลายสี่โมงก็เตียนมันกัน เมื่อนาพี่น้องเฮาขาหัน อันใน ซี ซี ที วี เนี่ยอันเปิ้นตั้งไว้ที่เฮือนดีกุ้ยกาไหวหน้ากว่าร่างลอยตีมึง พอพี่น้องขายตัวดีๆเนี่ยเตหันกำเดียวว่าหลายขิง หลายมองเนี่ยก็หลายหลายอย่าง เอออันไหน ลองเตมันเสียงกองเสียงหมักปึ้งป้างยามห่าวเฮียงเอาไว้ อยู่ที่รายการก็ปิกเสียงสิได้มาสร้างร่างนี้พี่น้องเฮาค่ะเอาไว้ว่า ตีในไหน เป็นกว่า ปางตึกนาซึกหุ้มยื้อหำ ลำเตียนกัน วันสองวันมาไหน เมื่อน่ะเฮาคาหัน ปอคามาตัวดีในได้ ที เอ็น เอ เขาเตมานำตันเลยก็ ยุ่มยามาเตรียมซิมไหล มานำตายนำเรียบตีปีนจึงนั้นเอาไว้ ปีนอกหูปันเฮียงทั้งหลาย อาจูยานั่นมันเจอคือหมินเสเดจอยตึกจอยยือลงมา ญาใส่ตีอันที่ไรเขาปักเศร้าอยู่ไว้จื้อใน มันก็แตกเลี้ยงดีว่า มันอ่ำงามกัน ปีน้องทั้งหลาย ก็หนึ่งเปลี่ยนอาจูยาก็หนึ่งมีฮือหมินก็หนึ่งซ้ำไปตีนให้ได้ใจลายหนกตือเสได้ยื้อในมันอ่ำใจลายแต่ได้ซิมไรกะ พี่น้องค่ะที่หัวเฮ็ดสังแลเมื่อนังตับปองจู่เขาจะได้เขามาจอยกันล่ะจุ่มพ่อมหุ่มอวยหลี เป็นลองเขียปอยืมมา พี่น้องเฮาด้วยรู้ว่าจุ่มไหลฮัดมาจอย TNLA ยืมมา มีฮะ ยื้อก็เหลียวตายก็เหลียว ปอปี้ก็ปี้ก็เหลียว อันไหน จุ่มต่อจุ่มในมันอ่ำเจอเมียวแต่ได้ยื้อเป้อาจูยา การที่เจอลายหนกตือเสดขิงต้ายื้อหมังตึกเจียงนั้น หันลายปอกลายกำ ปีน้องหูปันแห้งหลาย ลองลู่ลองตายนั่นเนี่ยได้เปลี่ยนกว่าจุ้มเจ้าคือ ปอไข่ เป้ป้อไหนได้มันโหลสองต่อหนึ่งห้าสามต่อหนึ่งห้าจื้อในเอาไว้ ถึงเดียงนั้น เทียนไอ โกก้างอีอันเวลาจุ้มโคเขียววันให้ อันเป็นตะปองจู้เวหลีสังคมมอเสได้สักป้อไหน ปีดอกทั้งหลาย มันเตรียมซุ่มมันกะ เมื่อเหลียวในมันเหมือนมันมาจ้ามหมายเลียนพึกพ่อนการโหฮือหมินกานั่นกุย เขาหู้เยาว่าในข้าวตั้งวันสองวันมาในเทียน อยู่สันไหลอยู่ดาบไหลอยู่ ตั้งข้างจ้องห้าหลังจ้องห้า อยู่ภายหน้ากองมูห้าหลังกองมูห้า ป้อเปิ้นหู้เตียดโตเนนอนตีในเอาไว้ เปิ้นก็สั่งเอาคือมีเสดมาปล่อยหมัก จากมันตื้อดีแล้วเผลอลู่หายตาย ตั้งนำไหลลองตีกูก็ได้หันเยาเคียบห่าง วิดีโอมือในเอาไว้ เอออันนี้ มองใจเลยเนียงใจซ้อมซึกเขียนไอ้เขาตีตีว่าว่า อันจะไล่หนกตีเสดขึ้นยื้ออยู่ได้ไล่การเนี่ยพันดีลองใน กวยเข้าปันอาจารย์ยานเทียนไอ้เขาว่าปอยื้ออาจูยาในเปิดยื้อจอมตั้งก็เลยงวยยื้อจอมตับก็เลย เปิดเหียบมือนั่นเตมีลองอ่องเป้ปุ่นไหลหลีเสเฮาคาเจอไล่หนกตือเสได้การขึ้นยื้อหนึ่งลอย อำขึ้นไล่เสียมก้าเปิ้นเอาคือมีเสได้มาตอดปล่อยหมักห้ำลึงลงมาญาตื้อตายดังนำเลยทั้งหลาย สิบปลายคือดีง่ายอันมาเจ็บรู้ ปีนอกทั้งหลาย เออเมื่อนั้นกูก็หัน ซี ซี ที วี วิดีโอไหน ปีดอกข้าก็ได้ตุ้ยกันอยู่อันนี้วายหน้ามันกว่าดัง ลอยตีเมืองดีๆงาม ลองที่มันปึ้งปังกวย เลี้ยวตีซึกมันอ่ำเอาหมักยำเข้ามา ในคูในเวียงในวันในนา เจืออันมีขึ้นกวนปักเศร้าอยู่ไว้จื้อแน่ ปีดอกทั้งหลาย เอออันไหน เมื่อผูกในได้ยุ่มยำว่ามันได้เย็นกว่า เมื่อฮือจ้ากว่าจื้อในก็โดนนั้น ย้อนว่าหันเทียนไอเขามีลองลู่ตกซุม มานซ้ำสืบเถียมเฮียงซึกปิกอึดดังนอกมัน หิมตาบหิมตาบสันลอยนั่นเปื้อนซ้ำเอาหมากลงเข้า โนดใส่ซึ่งนั้นเอาไว้ กอบไหนพี่น้องหกปันแห้งทั้งหลาย แต่ได้เปียเจ้ายานั้นมันหยาบไว้ ด้วยลองสังหนาในมันมีคือมีเน เฮาซ้ำไปดินน่ะ เฮาซ้ำไปลินน่ะ โอ้ยหลีจุ่มปีจุ่มน้องเฮาซึ่งนั้นเขาซ้ำเอาดูรอดหมดแล้วลูกมีมามาจอยขนาดไหน กว่าแล้วหมดฮะเทียนอีโลห้องหาเนี่ย เมื่อสูยื้อเฮากว่ายื้อจอยสูเออ เฮ็ดสังไหลมันมาเตียนมันเฮาสู่มาจอยล่ะ เออพี่น้องครับด้วยคือมินเนี่ยเนาะ มันจะสู้มันจะมิกคือแล้วนะ พี่น้องทั้งหลาย มันคือเดขามอะไรอ่ะ การได้อยู่ดั้งเหนือเสียวายปากมันลงดังใต้ ย่ำลงมาหาวหาวแห้งๆจังนั้น ปีน้องหูปันแห้งทั้งหลาย ขามอะไรฮะ ไทยเป็นห้องล็อกเป้า มันมีที่เหลือนั่นว่ามันเข้าโต่งมันย่อเนี่ยมันอำลาลีหลอด เออที่ไหนก็กูก็ได้พูดกันดีว่า เครื่องมินเฮือมินกับปานยามเหนียวเนี่ย มันง่าย กวยกะพอยื้อจือจลาก็จางปิวลงมาจอมวันจอมนาจอมหงเฮียนที่ไหนเอาไว้เหมือนกัน เออเมื่อหนังหงเฮียนจีล้านห้าจ้ากว่าที่ไหน ที่ไรฟังที่ไรสติกันเอาไว้ กวยมันเนี่ยมันก็ดิมีตลาดิมีพลา ญาสังกะยอมันโหลไลเปลองเตเป็นจังนั้นตีเฮาหัน อำจะว่าเขาตึกยื้อเถียนเอาเอเลยเฮาหูการนั่นกุยปีนอนั่งหลาย มันโหลไลเป โหลไลอ่องป้อยมัน เอออันนี้ก็อันมันม้วนเอาไว้ ย้อนว่ายื้อเก่ายื้อมาได้ อย่าไปนอนฝันอำว่าได้เป็นกลางคืน อำว่าได้เป็นกลางวัน อำว่าจุ่มแล้วก็ยอ มันเป้ไรมันกะ สังไข่เป้อันว่านั้นโอ้ยหลีซ้ำมีเหรอล่ะ อันเฮากว่าจ้อยเขายื้อนั่นรู้ ก็ไม่เฮ็ดสังเนี่ยมาจ้อยเลย เออมันมีดอกค่ะนั่นน่ะคือมิน วินเรียบกว่าเรียบมาสิเลยดึงใส่ดึงใส่ คือได้ขามไร ที่ในหรือสีลู่ตาย ซุ่มตั้งนำได้ทั้งหลายดีกว่าทั้งหลาย ป้อมันเวียงตั้งแต่มันจะคือหมินนำเทียง ลื่นสุดมาได้ลงหยาบเทียงพี่น้องทั้งหลาย เอออันพี่น้องขาหันอยู่ที่ไหนก็ได้เป็นอันมานปักเศร้าอยู่ไว้ ลอยที่เมือง เจล่างเว้งหมู่เจจิงไต้ปอดหนึ่ง เทียนไอเขา ว่นจึงหือได้เฮาคาก็หู ก่อนเพียนตึกนั่นเอาหมาอ๋อดีแล้วสิได้ มาเพียนยื้อเฮาคาก็ปอก สังว่าเวียดยื้อมกยื้อลักงอยงอยเลยห้ำเออในได้ปันเฮียงอ่ะ เจ้าไล่หนกตื้อเสียยื้อใน มันหือดีไรล่ะเพราะว่ามันหึงกว่าหลายชั่วโมงอ่ะเพิ่นก็คือหมินมาโนดจึงไหน เมื่อนั้นพี่น้องเฮาขาหันคือหมินไหนหมินกว่าหมินมา ปล่อยเย้ายาป่นกว่ามันซ้ำมาเที่ยง ด้วยหายามเดียว อันพี่น้องขาหัน ก็ที่เรียกว่า ซี ซี ที วี เหมือนกัน อันป้อวิดีโอเอาไว้ เฮอหมินเมื่อไกลนั่นลึงลงกว่าดีไหน เฮอหมินลึงลงกว่าเอาไปจึงเหล่ะ กวนโย มีดอกหานะกวนเหลียวไหน จงมันโยขึ้นมาจามฮะ ปีใจย่อมใจเนี่ย เอออันไหนฮะนะมันเยื่องเสือทีไรก็มันตื้อดีนั่นเนี่ยดีอามไหม กับปานยามเดี๋ยวไหนมันนำง่ายๆปีนอกทั้งหลาย คือหมินจะได้มันเคยเมียนไว้ฮะเนี่ย เดี๋ยวเราเขาซ้ำเจอ อากา เยาก็กองจากหาเสียนเจ้าไหนสิได้ วายปากขึ้นเหนือกลางหาวยื้อจึงนั้นเอาไว้ มันตีให้ถือกว่าตื้อล่ะ อันได้มันมาจามหมายห้ามันใครมาจามโดยจุ้มยิบกองกลางซึ่งในส่งเขาพร้อมกันเหมือนเขาอุปเอ อาบนั้นเขาล้มพงล้มผูละลายเขาหมอพร้อมกันหรอ เจียงนั้นหือ อันไหนก็ว่ากัน ปีนอกทั้งหลาย จุ่มยิบกองกลางในเมืองใต้เฮาคาในเกาก็ว่าเมื่อจ้าเมื่อก็ว่าเกาจ้าเฮ็ดสังแล อันยื้อคือมีนั่นเมีย ซื้อห้าเครื่องยื้อคือมีแน่ เฮ็ดสังแลใกล้ๆปันหมองม่านเขามาต่อยกำจุ้ม กำจุ้มจังนั้นไหล ลองเต้ในอยู่ที่รายการก็ใครถามด้วย ปีนอกทั้งหลาย สารเชื่อว่ายื้อไปคือหมินมานตก วันตั้งนานนั่นอยู่ยาว่ามันตีมายื้อก็มันก็ดีกูอยู่ นำนำเก๋ๆนำนำในมันดีกู ใจห้ามใจในพี่น้องขาวนด้วย กวยกาวันไม่ได้เฮาอากาเนี่ยกองจากเนี่ยยื้อบ่ไหนอำกว่าจับกว่าตื้อดีแล้วมันอำเฮ็ดมันตกใจอีสังเอาไว้มันก็มกูครับ เออลองในพี่น้องทั้งหลาย มันหยับ เปิ้นจามเฮาเยาเปิ้นไข่หู้รองเฮา จ่องเฮามีเครื่องน่ะได้ยืดตัวให้เอ จ่องเฮาได้เป้อะไรหือ อ่าอันพี่น้องขาหันมือไกลแน่ ก็ หมากกองขึ้นกว่าห้า เขายื้อหังขึ้นกว่าละลายเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิดีโออันเท่าขาห้องว่า ซี ซี ที วี อันนั้นก็กล้องวงจรปิด ในขยามกลางคืน นะในขยามกลางคืน คำว่าเนี่ย ให้พี่น้องเขาเลยหันไว้ว่าลองเต้มันได้เสียงหมากมันปึ้งปังเอาไว้คุยกับรายการปีกอึดไป อ่าให้พี่น้องขาหันกันนั่นคุยว่า หมากมันขึ้นกว่าตั้งหลายหลาย อันลูกในกาเฮาสิได้ปล่อยลงมาสมัยนี้หือ เผยลูกเผยตายเผยซุ่มอะไรว่ากันเทียงกำหนึ่ง ลองเต้เปิงเปลี่ยนอันเฮาขาหันนาซึกปางตึก ตีเย้าหย่าเย้ากว่าลีงามแต่ จุ่มซึกทีเอ็นเอลเอเขา มีลองลูกตาย ตายก็ฮะสิบสามก็ ภายหลายๆหันฮะภายไปหันส่งปันได้ อ่าอันนี้พี่น้องค่ะทั้ง จีลานก็ส่งมาปัน ย้อนว่ามันเป็นคนเอาลงเลยหันกันดังนำเลยทั้งหลาย เทียอะไรตายสื่อเยี่ยวก็สำลีมาเจ็บถึงบอกกันคือล่ะ อันตายในเรียบตีตายย้อนคือหมิ่นฮะนี่มันอยู่ด้านเหนือสิยื้อลงมา ญาใส่ ตรงตักพี่น้องเฮา ฝาก เอฟ ซี จอยแชร์ ฝากพี่น้องค่ะปืนเพรายการนั้นไหนสังมีข่าวขึ้นดัง อำว่ากลางขึ้นกลางวันเคยหมิ่นเขาตึกค่ะ ซึกเทียในเขาหุบซิมไลห้าอำนั้นก็จุ่มป้องจู่เขามาจอยยื้อห้า อำนั้นก็ม่านเทียในตึกกันโตสิได้มีลองลู่หายตาย ตั้งนำได้ทั้งหลายที่ในหือก็ได้คัดใจ เมื่อสูงค่ะ